โอ้วันนี้อากาศดี
ไม่ถูกส่ง
วันนี้ ท้องฟ้าสดใสนะครับ อากาศดีดีครับ
โอ้ยเนาะ พูดอะไร
โอ้ บึงแก่นนครวันนี้มาเดินนะมาเดินอีกแล้วครับ
ก็ร้อนไงบอกจะเดินทางนู้น
ก็
เข้านี่เข้านี่มี
มันร่มแล้วนะร่มแล้ว
มีทางเข้าอยู่
แดดร่มแล้ว อ่ะไปกันต่อแล้วครับ อากาศดีครับวันนี้
พี่ก็หันกล้องไปทางนู้น
แดดออก
หันไปทางนู้นออก ก็ดูยังไม่ครบอันนี้ไง
อืม
ก็ยังไลฟ์ไม่ได้
บึงแก่นนครนะครับ
ไม่ครบห้าตัว
มา ไม่ได้มาทุกวันนะครับแต่ว่าก็พยายามมา ฝนไม่ตกแล้วก็แต่วันนี้บังเอิญตื่นตื่นเช้าไปหน่อยครับก็เลย <laughs> ออกมาแต่วันเลย
มีคนแซวว่าตื่นเช้า วันนี้มาเช้าจัง
<laughs> งงตัวเองเหมือนกันเพราะว่าจอดรถปุ๊บเอ้า แปดโมงนะปกติแปดโมงผมยังไม่ตื่นเลย เออมีแมลงปอด้วยครับแมลงปอภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรฮะต้อย
ดีแล้วแหละตื่นเช้า
อะ
โอ้ยจะน้องพอ
แมงปอคือกันเหรอ
อืม
โอ้ผีเสื้อล่ะ
มีเสื้อก็เหมือนกัน
เรียกผีเสื้ออีก
อืม
เอ้าเขาไม่คิดเป็นของตัวเองเลยเหรอ
มีเสื้อก็มีเสื้อ
อืมโอ้หมากอันนี้สวยหมากอันนี้สวยครับเดี๋ยวให้ดูหมากอันนี้โอ้ยเสียดาย
ลูกมา
กล้องผมมันปรับข้างไม่เป็นนะ
ไม่บอกก่อน
หมากอะไรไม่รู้เนี่ย มีลูกพอดีนะฮะไปกินได้คนแก่ไปกินได้ มาติดมืออีกเอา ไม่ได้ฮะนี่ ย้อนแสงไม่ได้ครับมันไม่ชัด <coughs> เราก็เดินเอานะครับเพราะว่า อายุเยอะแล้ว วิ่งไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยหมาตัวใหญ่
มาตัวใหญ่มานะครับ
เฮ้ย อย่าเพิ่งไป
เขาก็เดินหลบมันลงข้างทางไปแล้ว นี่ครับคุณมาลัยเขาย่านหมาครับหมาตัวใหญ่เขาจะหลบนะ เป็นลายใช่ตัวลายเสือป่ะไม่ใช่นะ ไม่ตัวนั้นลายสวยกว่านี้ เออ ก็พากันมา กินข้าวนะครับกินข้าว ร้านข้าวแกงเสร็จแล้วก็มาเดินออกกำลังกาย รับแสงแสงแดดนะครับรับวิตามินหรือวิตามินอะไรนะครับ
วิตามินดี
วิตามินดี เหรอ
ใช่
เอาวิตามินนะครับที่ขอนแก่นนะครับ
วิตามินดีตอนเช้าค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับ บึงแก่นนคร อากาศดีครับ มันมีลู่ให้เดินระยะทางประมาณ รวมๆแล้วน่าจะห้ากิโลนะครับ ก็ได้ห้าพันเก้า
เฮ้ยเมิน
ฮะหมื่นเลยเหรออืมก็มี
อืม
เพื่อนสมาชิกไม่ได้ใส่เสื้อมาครับ อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับวันนี้เรา ถ่ายสั้นๆแค่นี้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวมันจะไป